ฮะ
อืม
สตางค์มีว่ะ
มีอยู่
มีอยู่ กับจะได้ซื้ออย่างของกินก็มีเจ้าผู้ฝรั่งเอาหมูมาให้รู้เชี่ยนี่หนุ่มก็จัดปึงจับพอดีอ่ะ ไปแย่งมากล่องในมดเนี่ยเออ ลุงสีเสื้อยี่ห้อนึงนั่นน่ะลุงสีซื้อมาให้ลุง
ฉันไม่เคยเล่าอะไรให้คุณฟัง
เสื้อ โปรโรทั้งนั้นเลยนะคะเอามาให้ลุง
ถึงได้โอนเรื่องเหลวไหลบ้าบอพวกนี้มาเล่าให้คุณฟัง
พูดจริงๆนะคุณ ไม่อย่างนั้น สร้อยเส้นนั้นจะมาอยู่กับผมได้ยังไง
นี่มาหมูกำเหี่ยมันมักอาหารเหรอ กินก็ มลามกะ มลามกะนั่น
ไปย่างเลย ไม่ได้กินแค่
กูมเจ๊เอาสตางค์ไปตกเหี่ยมันกะลุง
อืม
โอเค
เห็นไหม
น้ำกินอาหาร แต่กินก่อนลุงไม่ไปกินกับหมาขาว กินอยู่กินอยู่อย่าไปกินด้วยกันนะลูก เอาอย่างนั้นกิน
เห็นนะคุณ
ซื้อโต๊ะให้ลุง ไว้นอนเล่น
นักเรียนให้แล้วพวกเนี้ย
<laughs>
มันมีความสุขกับพระนะครับน้อง
เจ้ามันเย็นเย็นอยู่เนี่ยอยู่บ้านอู้เสียงดัง
<laughs>
Little bit wet still. For paint.
อีจะ take out from water ก็เอาแจน้ำเป็นเดียนๆมาลุง
Yeah.
นี่
From paint.
ก็เอาขาไม่ซักใส่เฮือเนี่ยยา he just finish now.
But look very good.
เอาไปนอนเล่น just lie down when we come relax สวยไหม
Yeah, I think it looks nice. How much you pay? 1,000?
Big big one 1,000 Okay, I think that one very strong. That one wood, not
Yeah, not bamboo.
อันนั้นมันขาไม้เป็นเอาไม้ซักใส่เหือเป็นวะ
อืม
โต๊ะมาให้ลุง
ไม่ซื้อ
ไม่ไปซื้อแต่มันจะมีนะอันนี้ไม่อันเนี้ย
นี่
ซื้อตากคุณ
อืม
เรามาส่งเฮ้อวันนั้นไปเป็นยำหมีเลยเป็นว่าอ่านอาจารย์กำลังเอา ไม้ไปแจ่น้ำมันต้องแจ่เกิงเดียนกันนะไม้อะเป็นเอาน้ำไม้แจ่น้ำจะได้มั้งเปิ่น
แกน้ำเนี่ยกัน
จะได้อยู่เมินไปว่ะ
มันเหนียว
งามงาม นี่แหละเอาไว้มานั่ง
Where are all the little animals? You already eat?
เจ้ามึงใส่แมงอยู่ไหนหมดอันผ่าน
ฮัลโหล
You want to eat เหรอ
No, <laughs> no, no.
เอาไปโอเคเข็มแล้วไปไป
เอามันนะถามว่ามึงจะกินเนี่ยมึงกินเหรอมึงกิน นั่นถุงไอ้หยานอันนี้ เจ้ามาก็เอาหมูมาให้แล้วลุงกินไปแล้ว กะ
I have to give water for plants.
คำ นี้ก็มีลูกก็เข้าไปเลยยัง
Can you put on water?
เพราะต้องยาละของกินนะ เออนะดูแลแต่ นะแต่ตามสบายเลย